ตอนที่ สี่สิบเก้า ผู้แทนจากอาณาจักรต่างๆและการกลับมาอีกครั้ง รีไรท์ เมื่อเหล่าคณะทูตจากหลายดินแดนเข้ามาในงานบรรยากาศงานเลี้ยงก็เริ่มเข้าสู่ช่วงสำคัญ อย่างไรเสียงานเลี้ยงในครั้งนี้ก็เป็นดั่งการแสดงความยิ่งใหญ่ของแต่ละดินแดนต่อนานาอาณาจักร อะไรอีกละนั่นทันใดนั้นเองหนิงฝานที่กำลังให้ความสนใจกับเหล่าแขกผู้มีเกียรติจากดินแดนต่างๆก็ถอนหายใจออกมาดวงตาของเขาพลันเปลี่ยนแปลงไปเพราะสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล ในเวลานี้มีกลุ่มคนจากเมืองหนึ่งที่ซ่อนรูปลักษณ์แท้จริงของตัวเองเอาไว้พวกเขาไม่ได้รวมกันอยู่แต่กระจายตัวและแฝงตัวอยู่ในบรรดาคณะทูตนับร้อยจากเมืองต่างๆซ้ำยังล้วนแต่อยู่ขอบเขตจักรพรรดิยุทธเป็นอย่างต่ำคนที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพวกเขาดูจะเป็นชายชราที่ปลอมตัวเป็นหัวหน้าคณะทูตจากดินแดนครึ่งปีศาจใบหน้าเหี่ยวย่นและดวงตาของเขาสะท้อนความมืดมิดออกมาแม้ว่าเขาจะพยายามใช้พลังเพื่อปกปิดมันแต่ก็ยังมีออร่าของปราชญ์ยุทธหลุดรอดออกมาให้เห็นอยู่ ปราชญ์ยุทธหนึ่งคนกับจักรพรรดิยุทธอีกนับร้อยอย่างนั้นหรือ หรือจะเป็นนักฆ่าทว่าเรื่องนี้ไม่ได้ทำให้หนิงฝานรู้สึกแปลกใจแต่อย่างใด งานเลี้ยงเทพขนนกสำคัญถึงเพียงนี้ย่อมไม่แปลกที่จะมีมือสังหารปะปนเข้ามาด้วย ไม่ว่าจะเป็นคณะทูตหรือนักฆ่าที่นี่ยังมีคนของราชวงศ์เทพอยู่อีกมากมายไม่จำเป็นจะต้องให้ข้าเคลื่อนไหวเองกระมังหนิงฝานลอบหัวเราะอย่าไปสนใจเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองจะเป็นการดีที่สุด ในความรู้สึกของเขาเขาคาดการณ์ว่าน่าจะมีปราชญ์ยุทธไม่น้อยกว่าสามคนอยู่ในงานเลี้ยงนี้แล้ว ชายชราที่เป็นหัวหน้ามือสังหารเหล่านี้ไม่ได้มีระดับพลังมากไปกว่าปราชญ์ยุทธสวรรค์ขั้นแรกเขาไม่น่าจะก่อความวุ่นวายได้มากนัก ในตอนนี้เหล่าตัวแทนเมืองต่างๆเดินมาถึงใจกลางของงานเลี้ยงแล้วทว่าเหล่ามือสังหารยังคงไม่ได้แสดงทีท่าจะก่อความวุ่นวายเพียงซ่อนตัวอย่างเงียบๆอยู่ต่อไป ผู้แทนเทศมณฑลหนานโถวขอคารวะจักรพรรดิเทพขนนกขอพระองค์ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี เหล่าคณะทูตจากเทศมณฑลหนานโถวก้าวเท้าไปด้านหน้าแสดงความเคารพต่อองค์จักรพรรดิจากนั้นจึงหยิบเอากล่องของบรรณาการออกมาเทศมณฑลหนานโถวขอถวายสมบัติล้ำค่าของบ้านเมืองเราให้แก่ราชวงศ์แห่งเทพนี่คือไข่มุกหนานโถวซึ่งมีพลังอำนาจแห่งจิตวิญญาณและมีมูลค่าเท่ากับหมื่นศิลาวิญญาณ โอ้ทันทีที่กล่องถูกเปิดออกก็ปรากฏไข่มุกที่เต็มไปด้วยพลังวิญญาณและมีรูปร่างทรงกลมซึ่งงดงามหาที่เปรียบมิได้ราวกับว่ามันถูกสร้างขึ้นจากมหาพลังแห่งฟ้าดินพลังอำนาจนี้แผ่กำจายออกมาดุจระลอกคลื่นและทำให้ทุกผู้คนในงานเลี้ยงหันมาสนใจเป็นสายตาเดียว ช่างเป็นสมบัติล้ำค่ายิ่งนักสายตาของบรรดาแขกเหรื่อที่มาร่วมงานต่างเป็นประกายระยิบระยับ ขอบใจมากเทศมณฑลหนานโถวขอต้อนรับผู้แทนจากเทศมณฑลหนานโถวเข้าสู่งานเลี้ยง องค์จักรพรรดิเทพยิ้มพลางรับไข่มุกหนานโถวมาไว้ในมือจากนั้นนางกำนัลที่มีหน้าที่รับรองคณะผู้แทนก็พาพวกเขาตรงไปยังที่นั่งที่เตรียมไว้ อาณาจักรแดนเหนือขอคารวะจักรพรรดิเทพขนนกพวกเราขอถวายกริชมังกรแดนเหนือซึ่งถูกสร้างขึ้นจากกระดูกของมังกรทางเหนือสิ่งนี้แข็งแกร่งยิ่งว่าศิลาใดสามารถตัดได้กระทั่งภูเขาและมหานที เป็นเหล่าทูตจากอาณาจักรคนเถื่อนแดนเหนือที่เข้ามาทำความเคารพต่อ ดีมากเชิญนั่งนั่งองค์จักรพรรดิกล่าวหลังจากนั้นเหล่าตัวแทนของเมืองต่างๆก็เริ่มถวายความเคารพทีละกลุ่ม อาณาจักรพ้นทะเลตะวันออกขอคารวะจักรพรรดิเทพขนนกพวกเราขอถวายผลึกเยือกแข็งทมิฬพันปี อาณาจักรทะเลทรายตะวันตกขอคารวะจักรพรรดิเทพขนนกพวกเราขอถวายวารีร้อยวิญญาณแก่ท่าน อาณาจักรหมาป่าราตรีขอคารวะจักรพรรดิเทพขนนกพวกเราขอถวายลูกกลอนหมาป่าราตรีหนึ่งพันเม็ด อาณาจักรบูชาจันทราขอคารวะจักรพรรดิเทพขนนกพวกเราขอถวายชิ้นส่วนของศิลาจันทราอันศักดิ์สิทธิ์ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่เหล่าคณะทูตเผยสมบัติล้ำค่าออกมาทีละชิ้นจนกลายเป็นที่กล่าวขานไม่หยุดมิหนำซ้ำสมบัติหลายๆชิ้นยังมีประโยชน์อย่างมากสำหรับขอบเขตปราชญ์ยุทธ อาณาจักรเหล่านี้ร่ำรวยมากสินะหนิงฝานเห็นของล้ำค่าเหล่านี้แล้วก็รู้ได้ในทันที ชายหนุ่มคิดกับตัวเองในใจว่าจะไปเยือนเมืองเหล่านี้เมื่อมีโอกาสนี่เพราะอยากเห็นความร่ำรวยนี้กับตาตัวเอง ส่วนทางหลัวชิงเซียนที่อยู่ข้างกายก็ยิ้มแล้วกล่าวว่าหนิงฝานเจ้าอาจจะยังไม่ทราบพวกเขาไม่ได้ร่ำรวยแต่สำหรับงานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้พวกเขาจะเสียหน้าไม่ได้ของเหล่านั้นล้วนแต่เป็นสมบัติของอาณาจักรต่อให้เจ็บปวดเพียงไหนก็ต้องยอมมสละมันมา อ้อเช่นนี้นี่เองหนิงฝานพยักหน้าตามเขาเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้ว การถวายคารวะของเมืองต่างๆยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนถึงคราวผู้แทนจากดินแดนครึ่งปีศาจผู้นำของพวกเขาก้าวออกมาข้างหน้าด้วยกลิ่นอายของปราชญ์ยุทธที่จงใจเก็บงำไว้หนิงฝานมองดูอย่างสอนอกสนใจคนเหล่านี้อาจจะก่อความวุ่นวายกับงานเลี้ยงในตอนนี้ก็ได้ คณะผู้แทนจากดินแดนครึ่งปีศาจขอคารวะจักรพรรดิเทพขนนกขอพระองค์ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปีผู้นำคณะทูตที่แฝงตัวมาโค้งคำนับ องค์จักรพรรดิยิ้มรับจางๆแล้วปราชญ์ยุทธผู้นั้นก็หยิบกล่องของบรรณาการออกมาพร้อมกับกล่าวว่าดินแดนเราขอถวายสมบัติล้ำค่าไร้นามแด่องค์จักรพรรดิทว่าหลังจากนี้มันอาจจะได้รับการขนานนาม โอ้มันคืออะไรล่ะเมื่อได้ยินเช่นนั้นองค์จักรพรรดิก็เลิกคิ้วอย่างสงสัย บรรดาแขกเหรื่อต่างมองดูด้วยความมอสอนอกสนใจและอยากรู้ว่านั่นคืออะไร สิ่งนี้อาจได้รับการขนานนามว่าเทพสังหารตุ้ม สิ้นเสียงตะโกนอันดุดันของปราชญ์ยุทธกระบี่ยาวสีแดงฉานปานโลหิตก็ถูกดึงออกมาปลายศัสตราชี้ไปทางองค์จักรพรรดิจิตสังหารอันน่าสะพรึงกลัวแผ่ซ่านไปทั่วพื้นที่ในทันที ว่าแล้วเชียวในขณะเดียวกันเหล่านักฆ่าที่แฝงกายอยู่ต่างลุกขึ้นพร้อมกับชักอาวุธออกมาพวกเขาเองก็มีจิตสังหารแผ่ออกมาไม่ต่างกัน ท่านผู้นำขวางชื่อนี่เจ้าคิดจะทำอะไรบังอาจนักรู้หรือไม่ว่ากำลังกระทำการอุกอาจอันใดอยู่ บัดซบนี่จะลอบสังหารฝ่าบาทอย่างนั้นหรืออัญญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญญประกาศคู่ เมื่อเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นอย่างกระทันหันคณะทูตจากดินแดนต่างๆก็พากันหน้าซีดเซียวด้วยความตกใจพวกเขาไม่เข้าใจว่าเหตุใดเหล่าสหายที่คุ้นเคยถึงได้กลายเป็นมือสังหารไปได้นี่อาจเป็นการล่อลวงจากกลุ่มกบฏที่อาจนำภัยมาสู่อาณาจักรตนเองได้ มีการลอบสังหารคุ้มกันองค์จักรพรรดิล้อมเหล่าคณะทูตไว้อย่าให้ผู้ใดหนีไปได้ ระหว่างเกิดเสียงชุลมุนวุ่นวายของฝูงชนกองทัพพิทักษ์เทพและเหล่าทหารองค์รักก็รีบเข้ามาดูแลงานเลี้ยงอย่างรวดเร็ว เพียงชั่วครู่งานเลี้ยงที่แสนมีชีวิตชีวาในตอนแรกก็ตกสู่ความโกลาหล โอ้แม้ว่าเหล่ามือสังหารจะเผยตัวออกมาอย่างกระทันหันแต่องค์จักรพรรดิกลับยังมีรอยยิ้มประดับใบหน้าอยู่ซ้ำยังไม่มีแววของความตื่นตระหนกอีกด้วย ในฐานะเทพขนนกผู้ผ่านภยันตรายมานับไม่ถ้วนการลอบสังหารเช่นนี้ไม่ได้สร้างความกลัวให้แก่เขาเลย เจ้าเป็นผู้ใดกันรู้ว่างานเลี้ยงของเราได้รับการคุ้มกันอย่างแน่นหนาแต่ยังกล้าลอบเข้ามาได้คงไม่ใช่มือสังหารธรรมดาหรอกกระมังเอาละเปิดเผยตัวตนออกมาเสีย องค์จักรพรรดินั่งตัวตรงใบหน้าสงบนิ่งทั้งร่างยังมีกลิ่นอายของความสุขุมราวกับขุนเขาและไม่มีท่าทีอื่นใดอีก คือหลินไทซูช่างสมกับที่เป็นเทพขนนกเสียจริงยังคงผ่อนคลายเช่นนี้ได้ทั้งที่กำลังจะตายอยู่แล้วแท้ๆปราชญ์ยุทธผู้นั้นคลี่ยิ้มเย็นจากนั้นเขาก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมากลายเป็นชายชราผู้หนึ่ง นักฆ่าผู้ติดตามของเขาก็คืนร่างเดิมเช่นกันหือ เมื่อได้เห็นร่างที่แท้จริงของพวกเขาทุกคนก็ตกตะลึงนิ่งอึ้งไป ผู้เหลือรอดจากอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์ตอนที่ห้าสิบอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์พิษสกัดมังกรรีไร คิดอยู่แล้วว่ามือสังหารจากที่ใดจะใจกล้าบ้าบิ่นถึงเพียงนี้ที่แท้ก็คือเหล่าผู้เหลือรอดจากอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อได้เห็นรูปลักษณ์ของชายชราและมือสังหารคนอื่นๆองค์จักรพรรดิก็เอ่ยขึ้นอย่างเย็นชาชัดเจนว่ารู้จักคนกลุ่มนี้มาช้านาน หรือผู้เหลือรอดจากอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์เช่นนั้นผู้นำก็คงเป็นอดีตปรมาจารย์แห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์ กลุ่มคนเดนตายเช่นนี้กล้ามารบกวนงานเลี้ยงของราชวงศ์แห่งเทพอย่างนั้นหรือ อัญญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญญประกาศคู่เหล่าคณะผู้แทนต่างส่งเสียงเย้ยหยันผู้เหลือรอดจากอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์งั้นหรือหนิงฝานรู้สึกงงงวยหลัวชิงเซียนจึงหันมาให้ความกระจ่างแก่สามีพวกเขาเคยเป็นอาณาจักรส่วนหนึ่งของเราแต่เมื่อหลายร้อยปีก่อนผู้นำของอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์มีความทะเยอทะยานเขาซ่องสุมกำลังอย่างลับๆปราชญ์ยุทธทั้งห้าร่วมกันปล้นสะดมรุกรานชายแดนของราชวงศ์แห่งเทพแต่ก็ถูกปราบปรามโดยองค์จักรพรรดิแห่งเทพก่อนที่ปราชญ์ยุทธทั้งสี่จะถูกสังหารในคืนเดียวและทำลายเมืองของพวกเขาจนสิ้น ทว่าตอนนั้นยังมีปรมาจารย์ที่เชี่ยวชาญเรื่องการแฝงกายซ่อนเร้นตัวตนผู้หนึ่งที่หนีรอดไปได้ไม่คาดว่าเขาจะกลายมาเป็นผู้นำในการลอบเข้ามาในงานเลี้ยงครั้งนี้ เช่นนี้นี่เองหนิงฝานพยักหน้าแต่ก็ยังมีเรื่องสงสัยในใจ ถ้าหากว่าเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นมาเป็นร้อยปีแต่อีกฝ่ายไม่ออกมาปรากฏตัวแล้วเป็นสิ่งใดที่ทำให้ปรมาจารย์ผู้นี้กล้าลอบเข้ามาถึงที่นี่อย่างไม่กลัวตายในวันนี้ กลับมาเช่นนี้ก็เท่ากับเอาชีวิตมาทิ้งไม่ใช่หรือหรือว่ามีบางอย่างแปรเปลี่ยนไปจากเดิม ขณะที่หนิงฝานกำลังครุ่นคิดปรมาจารย์ของอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์พลันขยับกระบี่สีโลหิตในมือตนเจตจำนงแห่งกระบี่และจิตสังหารรุนแรงได้ปะทุขึ้นพร้อมกัน หลินไทซูวันนี้ปรมาจารย์ผู้นี้จะฆ่าเจ้าเพื่อล้างแค้นให้แก่อาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์ ตุ้มตุ้มตุ้มสิ้นเสียงของเขาเหล่ามือสังหารก็บุกเข้ามา มีคนคุ้มกันมากถึงเพียงนี้ยังกล้าบุกเข้ามาอีกหรือ ช่างกล้าเสียจริงที่มาก่อกวนงานเลี้ยงแห่งราชวงศ์เทพเจ้าเจอดีแน่ อยากตายก็เอาเลยสิ้นเสียงตะโกนร่างสามร่างพลันปรากฏแสงสว่างวาบขึ้นมาหนึ่งในนั้นคือขันทีเว่ยมหาดเล็กข้างกายขององค์จักรพรรดิอีกสองคนอยู่ในชุดองค์รักแห่งเทพคนหนึ่งคือเว่ยเสวียนหัวหน้ากองกำลังผู้พิทักษ์เทพอีกหนึ่งคืออวีเฉิงผู้บัญชาการทหารองค์รักของราชวงศ์เทพ ทั้งสามคนแสดงพลังแห่งปราชญ์ยุทธออกมาและพร้อมเข้าสู่การต่อสู้ทุกเมื่อ การปรากฏตัวของทั้งสามคนทำให้ความโกลาหลโดยรอบสงบลงทันที มีปราชญ์ยุทธถึงสามท่านอยู่ที่นี่แม้ว่าศัตรูจะเป็นถึงปราชญ์ยุทธเช่นกันอีกฝ่ายก็คงไม่อาจทำสิ่งใดได้ ห้าห้ามีปราชญ์ยุทธสามคนอยู่ที่นี่งั้นหรือไม่เสียแรงที่อุตส่าห์บุกมาถึงที่นี่คิดว่าจะทำให้ข้ากลัวได้สินะ มีคาดว่าผู้บุกรุกไม่เพียงแต่ไร้ซึ่งความหวาดกลัวทว่ากลับใช้คำพูดเย้ยหยันเสียด้วย เรื่องไร้ยางอายยิ่งนักเจ้าลูกหมาเดนตายกล้ามาเห่าเสียงดังถึงที่นี่ เว่ยเสวียนกับอวีเฉิงอยู่ในอารมณ์โกรธทั้งคู่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็พยายามข่มใจไว้ส่วนขันทีเว่ยแม้จะไม่ได้พูดอะไรแต่ดวงตากลับเผยประกายแสนเย็นเยียบอออกมา งั้นหรือห้าห้าห้าปรมาจารย์เฒ่ายิ้มอย่างเย็นชาและเริ่มร่ายเวทบางอย่าง ตุ้ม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 ฉับพลันนั้นขันทีเว่ยเว่ยเสวียนอวีเฉิงและแม้แต่องค์จักรพรรดิที่นั่งอยู่บนบัลลังก์พลันตัวแข็งทื่อเพราะจู่ๆก็มีพลังพิษครอบงำร่างกายของท่านทั้งสี่สกัดเส้นลมปราณทั้งเจ็ดและอวัยวะทั้งแปดของพวกเขาโดยตรงชีพจรไปจนถึงจุดรวมวิญญาณตันเถียนล้วนถูกปิดกั้นทั้งหมด อันใดกันแย่แล้วเป็นไปได้อย่างไรเมื่อรับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายขันทีเว่ยและคนทั้งสามก็หน้าซีดด้วยความตื่นตระหนก แม้แต่องค์จักรพรรดิก็หน้าถอดสีห้าห้าห้าพิษสกัดมังกรแม้ว่าจะไม่สามารถสังหารพวกเจ้าได้แต่ก็ทำให้พวกเจ้าไม่อาจโคจรพลังใดๆได้ครึ่งชั่วยามบางทีมันอาจจะไม่นานเพียงนั้นทว่านั่นก็เพียงพอให้ข้าลงมือสังหารเจ้าได้แล้ว หลังจากนั้นปรมาจารย์แห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์ก็เงยหน้าขึ้นฟ้าระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังลั่นซ้ำยังมีจิตสังหารรุนแรงแฝงอยู่ในเสียงหัวเราะนั่นด้วย ตูมเมื่อได้ยินถ้อยวาจานั้นสถานการณ์ในงานเลี้ยงพลันเริ่มโกลาหลขึ้นอีกครั้ง เจ้าเพิ่งจะมาที่นี่เป็นไปไม่ได้ที่จะวางยาพิษเราแสดงว่ามีคนแฝงตัวอยู่ที่นี่มาก่อนอย่างนั้นหรือ องค์จักรพรรดิมองไปรอบๆด้วยสีหน้าเย็นชาแน่นอนข้าให้คนลอบวางยาพิษพวกเจ้าเมื่อครึ่งปีก่อนทีละเล็กทีละน้อยไม่อาจจับได้โดยง่ายหลังจากสะสมมาครึ่งปีก็เพียงพอที่จะทำให้เจ้าติดกับดักของข้าห้าห้าห้า สวรรค์ครั้นได้ยินเช่นนั้นทุกคนก็ยิ่งมีอาการประหลาดใจยิ่งกว่าเดิม มีเกลือเป็นหนอนแฝงตัวเพื่อวางยาพิษปราชญ์ยุทธทุกท่านตั้งแต่เมื่อครึ่งปีก่อนนี่ช่างเป็นการกระทำอย่างรอบคอบที่น่ากลัวยิ่งนัก เอาล่ะไร้สาระมามากพอแล้วถึงเวลาส่งเจ้าไปยังปรโลกเสียที ปรมาจารย์แห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์เอ่ยด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันจากนั้นก็เปลี่ยนนาทีท่าเป็นพร้อมโจมตีเงื้อกระบี่หวังจะจัดการองค์จักรพรรดิ คุ้มกันองค์จักรพรรดิความวุ่นวายทวีคูณขึ้นไปอีกทหารองค์รักจำนวนนับไม่ถ้วนตรงเข้ามาหยุดการโจมตีนั้นทว่ากลับถูกเหล่ามือสังหารมาขวางไว้ แม้แต่องค์รักขององค์จักรพรรดิที่ฝ่าการสกัดกั้นของมือสังหารเข้าไปได้ก็ต้องถูกพลังของปรมาจารย์แห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์ผลักออก บังอาจนักปราชญ์ยุทธทั้งสามขันทีเว่ยเว่ยเสวียนและอวีเฉิงรีบตรงเข้ามาปกป้ององค์จักรพรรดิทันที ฮึ่มหลีกไปเมื่อข้าหลินไท่ซูเรียบร้อยแล้วจึงจะเป็นคราวของพวกเจ้า เมื่อพวกเขาถูกสกัดการโคจรพลังก็หาใช่คู่ต่อสู้ของปรมาจารย์แห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปกระบี่โลหิตของเขาฟาดฟันเพียงครั้งเดียวทั้งสามก็กระเด็นไปไกลพร้อมกับรอยเลือดที่หน้าอก ฉับเพียงชั่วพริบตาปรมาจารย์แห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์ก็ฝ่าด่านปราชญ์ยุทธทั้งสามไปได้อย่างง่ายดาย หลินไท่ซูไปลงนรกเสียตุ้มขณะที่ฟาดกระบี่ออกไปมวลพลังมหาศาลก็พุ่งเข้าใส่องค์จักรพรรดิเหมือนคมกระบี่ขนาดยักษ์ องค์จักรพรรดิระวังขันทีเว่ยและคนอื่นๆรวมทั้งคนในงานเลี้ยงทั้งหมดต่างมีสีหน้าหวาดกลัว หากเทพขนนกต้องมาถูกสังหารในงานเลี้ยงเช่นนี้อาณาจักรทั้งหมดไม่แคล้วต้องเกิดความโกลาหลเป็นแน่ อาก่อนที่ลำแสงสีเลือดจะมาถึงร่างขององค์จักรพรรดิซึ่งพลังถูกปิดกั้นจนไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ทันเวลาเจ้าตัวก็ตะโกนเสียงดังออกมาส่งพลังปราณสีม่วงปรากฏเป็นร่างมังกรขนาดใหญ่ตรงเข้ารับลำแสงสีแดงอย่างดุเดือดทันที ตูมเมื่อร่างของมังกรปะทะกับลำแสงจากกระบี่พลังงานมหาศาลก็ปะทุขึ้นทันทีก่อนจะระเบิดออกเป็นระลอกของคลื่นพลังอย่างรุนแรงและทำให้ทุกคนตกตะลึง การสับประยุทธ์ครานี้ส่งผลให้นักรบธรรมดาสามัญไม่อาจทนได้อีก มังกรสีม่วงหายไปพร้อมกับลำแสงสีแดงเมื่อครู่ คือสมกับเป็นเทพขนนกเสียจริงแม้ว่าจะไม่สามารถใช้พลังยุทธของตนเองได้แต่ก็ยังรับการโจมตีของข้าด้วยปราณเช่นนั้นได้ อยากจะรู้เสียจริงว่ามังกรนั่นจะปกป้องเจ้าจากข้าไปได้สักกี่น้ำ ปรมาจารย์แห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์เผยยิ้มเย็นชาแล้วมือก็วาดกระบี่ขึ้นฟาดฟันอีกครั้ง ปังปังปังลำแสงสีแดงจากกระบี่เต็มไปด้วยพลังมหาศาล โฮปราณสีม่วงรูปร่างดั่งมังกรปรากฏขึ้นมาอีกครั้งและยังพร้อมที่จะรับมือกับการโจมตีจากกระบี่สีเลือดอยู่ ตุ้มตุ้มตุ้มแต่ถึงกระนั้นลำแสงจากกระบี่ก็มีทรงพลังมิใช่น้อยอีกทั้งองค์จักรพรรดิเองก็มีอาจใช้ออกด้วยพลังของตนเองได้ด้วยเหตุนี้มังกรจึงถูกโจมตีได้โดยง่ายและทุกครั้งที่ถูกโจมตีร่างของผู้เป็นนายก็จะสั่นเทิ้มพลังและวิญญาณที่ใกล้จะหมดลงอยู่แล้วพลันยิ่งเหือดแห้งลงจากการโจมตีเหล่านี้ เมื่อเห็นว่าองค์จักรพรรดิกำลังจะถูกสังหารด้วยกระบี่โลหิตนั้น เสียงถอนหายใจหนึ่งก็ดังขึ้นกลางงานเลี้ยงของเหล่าเทพ เฮ้อตอนที่ห้าสิบเอ็ดหนึ่งเสียงกระบี่ครวญสร้างความตกตะลึงรีไร เมื่อเสียงถอนหายใจหายไปหนิงฝานที่นั่งอยู่ข้างๆหลัวชิงเซียนก็ผุดลุกขึ้นยืนหนิงฝานได้โปรดช่วยเขายามนี้ในตาคู่สวยของหลัวชิงเซียนถึงกับเผยความกังวลออกมา แม้ว่านางจะเกลียดชังหลิงไท่ซูทว่าสุดท้ายแล้วอีกฝ่ายก็คือบิดาผู้ให้กำเนิดเลือดย่อมข้นกว่าน้ำและนางไม่ได้ต้องการให้เขาตายตกเช่นนี้ นี่หนำซ้ำเวลานี้ขันทีเว่ยกับคนอื่นๆซึ่งยืนอยู่เคียงข้างองค์จักรพรรดิก็กำลังทุกข์ทรมานจากพิษสกัดมังกรนี่จึงทำให้เหล่าปราชญ์ยุทธภายในพระราชวังไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และผู้เดียวที่สามารถช่วยเหลือหลิงไท่ซูได้มีเพียงหนิงฝานเท่านั้น อืมหนิงฝานพยักหน้าพร้อมก้าวเท้าออกไปพรึบ ทันทีทันใดร่างของชายหนุ่มวูบไหวก่อนจะเลือนหายและปรากฏขึ้นมาอีกครั้งและเวลานี้เขาก็มายืนอยู่ตรงหน้าหลิงไท่ซูแล้ว หืมเจ้าเป็นผู้ใดกันเมื่อเห็นแขกไม่ได้รับเชิญปรมาจารย์แห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์ที่คิดจะโจมตีพลันหยุดมือค้างไว้กลางอากาศหนิงฝานแววตาดุร้ายเฉกเช่นมังกรของหลิงไท่ซูสั่นไหวในทันทีเขาไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าเมื่อตนเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่อยู่ระหว่างความเป็นกับความตายกลับไม่ใช่ขันทีเว่ยหรือเว่ยเสวียนและคนอื่นๆที่เข้ามาปกป้องแต่เป็นหนิงฝานผู้ที่เขาเคยสร้างความยุ่งยากให้แก่อีกฝ่ายก่อนหน้านี้หนิงฝานหาได้สนใจท่าทีของหลิงไท่ซูไม่เขาเพียงเงยหน้าขึ้นมองปรมาจารย์แห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์ก่อนจะเอ่ยเสียงเบาหากคิดจะสังหารเขานั่นก็เท่ากับเจ้าฆ่าตัวตายแล้ว ไอ้บัดซบเจ้ากำลังพูดพล่ามอันใดอยู่เมื่อได้ยินคำกล่าวของหนิงฝานปรมาจารย์แห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์คำรามด้วยความโกรธาออกมาทันทีเขากระชับกระบี่โลหิตในมือก่อนจะเอ่ยว่ากลับมีไอ้ลูกเต่าหลุดรอดมาเสียได้จงตายซะ ตูมเขาฟันกระบี่ในมือออกไปอย่างเกรี้ยวกราดกระบี่ยาวสีแดงฉานวาดวิถีสับฟันไปทางหนิงฝานกับหลิงไท่ซูที่อยู่ด้านหลังด้วยความเหี้ยมโหด เฮ้อเมื่อเห็นเช่นนี้หนิงฝานพลันเผยสีหน้าเย้ยหยันจากนั้นมือเหยียดออกพร้อมกับปลดปล่อยปราณกระบี่โต้กลับทันทีแล้วทำลายปราณกระบี่โลหิตภายในเสี้ยววินาที อันใดกันเป็นไปไม่ได้เมื่อเห็นว่าปราณกระบี่ถูกทำลายอย่างง่ายดายปรมาจารย์แห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์พลันตื่นตระหนกขึ้นมาทันที ปราชญ์ยุทธมีเพียงผู้ฝึกยุทธระดับเดียวกันเท่านั้นจึงจะสามารถทำลายปราณกระบี่ของพวกเขาได้ ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาดูคล้ายจะอายุเพียงสามสิบต้นๆเท่านั้นแต่อีกฝ่ายกลับอยู่ในขอบเขตปราชญ์ยุทธแล้วจะเป็นไปได้อย่างไรรูม่านตาของปรมาจารย์แห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์หดตัวลงด้วยความตื่นตกใจ เมื่อเห็นว่าหนิงฝานปรากฏตัวขึ้นจิตใจของเขาพลันดำดิ่งอีกครั้งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสามารถสังหารหลิงไท่ซูได้แม้เขาจะสังหารหนิงฝานได้แต่ทุกสิ่งย่อมใช้เวลาและการถ่วงเวลาคราวนี้เพียงพอแล้วที่เหล่าปราชญ์ยุทธทั้งหลายจะบุกเข้ามาสู่ตำหนักด้านในได้ ถอยเมื่อไตร่ตรองอย่างดีแล้วปรมาจารย์แห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์จึงคิดถอยกลับ คิดหนีหรือสายเกินไปแล้วเมื่อเห็นท่าทีของปรมาจารย์แห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์ที่คิดล่าถอยหนิงฝานกล่าวคำอย่างเย็นชาก่อนจะร้องคำรามลั่นออกมา ชิงอ เสียงคมชัดดังขึ้นและนี่คือซุ้มเสียงอันพรั่นพรึงยิ่ง เป็นกระบี่ยาวเปล่งประกายแสงศักดิ์สิทธิ์พุ่งทะยานออกจากมิติเก็บของ กระบี่เฉือนนภา นี่คือการปรากฏตัวครั้งแรกของกระบี่เล่มนี้ ฮือฮือหลังจากนั้นภายใต้สายตาตกตะลึงของผู้คนในงานเลี้ยงแห่งเทพขนนก ผู้ใดก็ตามที่ในมือถือกระบี่ไว้อยู่ หรือไม่ว่าจะอยู่ในถุงมิติกระบี่มากมายล้วนพุ่งออกมาอย่างกระจัดกระจายและไร้การควบคุม สิบเล่ม ร้อยเล่ม พันเล่ม หลายหมื่นเล่ม จุลภาค ในชั่วพริบตากระบี่หลายเล่มพุ่งทะยานออกทั้งหมดเวียนวนอยู่รอบกายของหนิงฝาน ศัตราทุกเล่มส่องประกายเจิดจ้า ทั้งยังเผยเจตจำนงแห่งกระบี่ที่โหดเหี้ยม หนึ่งเสียงกระบี่ครวญหมื่นกระบี่ขานรับ เมื่อเห็นเหตุการณ์เช่นนี้ทุกคนในงานเลี้ยงเทพขนนกไม่ว่าจะเป็นราชวงศ์เทพข้าราชบริพารเหล่าอัครเสนาบดีหรือบุคคลสำคัญอื่นๆต่างตกตะลึงกับภาพตรงหน้าใบหน้าของทุกคนเผยความตื่นตระหนกถึงขีดสุด แย่แล้ว ในขณะนี้ปรมาจารย์แห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะถอยหนีถึงกับตัวแข็งค้างราวกับติดอยู่ในถ้ำน้ำแข็งก็มิปาน เมื่อเห็นกระบี่นับพันเล่มล่องลอยอยู่กลางอากาศ มันก็ทำให้พวกเขาที่อยู่ในขอบเขตปราชญ์ยุทธสวรรค์ขั้นแรกรู้สึกถึงภยันตรายคุกคามของความตายได้ในทันที ในเวลาเดียวกันมือสังหารหลายร้อยคนจากอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์ล้วนถูกตรึงไว้โดยจิตสังหารของหนิงฝาน น้ำตาของพวกเขาไหลพรากอาบแก้มสองข้าง ร่างทั้งร่างสั่นสะท้านอย่างมิอาจควบคุมได้ ไปหนิงฝานพึมพำเสียงเบากระบี่นับพันเล่มที่เวียนอยู่รอบกายพลันเปล่งประกายลำแสงเจิดจ้า ก่อนจะพุ่งทะยานเข้าหาผู้คนจากอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์ทันที หมื่นกระบี่สังหาร อากกกเพียงชั่วพริบตามือสังหารจากอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์ก็ไร้ซึ่งแขนและขา บางคนถึงกับถูกบั่นศีรษะร่างกายล้วนถูกทิ่มแทงด้วยกระบี่ของตนเอง เสียงกรีดร้องดังระงมไม่จบไม่สิ้น ทุกคนกลายเป็นเศษเนื้อและซากกองกระดูกภายในชั่วพริบตา อากระบี่มังกรโลหิต ส่วนปรมาจารย์แห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์นั้น เขาไม่คิดนั่งเฉยรอความตายเวลานี้เองเขาคำรามลั่นพร้อมกับตวัดกระบี่โลหิตในมือเหวี่ยงกระบี่ออกไปอย่างรุนแรง แล้วพลังอันโหดเหี้ยมราวกับมังกรก็พุ่งทะยานออกไปทันที ตุ้ม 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 ในขณะที่ศัตรามากมายกำลังปะทะกันอย่างดุเดือด ทันใดนั้นพลันบังเกิดเสียงคมชัดของโลหะกระทบกัน เป็นกระบี่มังกรโลหิตที่รับมือกับกระบี่นับหมื่นนับพัน แต่ชั่วพริบตาปราณกระบี่แดงฉานของกระบี่มังกรโลหิตก็ถูกทำลายลง บัดซบ นี่มันอะไรกัน เมื่อปราณกระบี่สูญสลายกระบี่ในมือพลันร่วงหล่นลงบนพื้น ปรมาจารย์แห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์ถูกแทงซ้ำด้วยกระบี่นับไม่ถ้วน แล้วร่างกายของเขากลายเป็นเศษเนื้อในชั่วพริบตา กระทั่งจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ยังถูกทำลายจนสูญสิ้น ไปเสีย หลังจากสังหารผู้คนจากอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์แล้ว หนิงฝานก็คำรามอีกครั้งกระบี่นับหมื่นเล่มที่คล้ายกับมีวิญญาณสิงสถิตกลับสู่ผู้เป็นนายของตนในทันที กระบี่นับหมื่นกลับสู่เจ้าของที่แท้จริง ภายในสมรภูมิอันดุเดือดนี้เหลือเพียงแอ่งโลหิตและเศษเนื้อของมือสังหารแห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น ตอนนี้เองเสียงที่เคยดังอื้ออึงภายในงานเลี้ยงเทพขนนกก็เงียบลงอย่างกระทันหัน ทุกคนจับจ้องมาที่หนิงฝานเป็นสายตาเดียว หลังจากเงียบอยู่นาน พลันมีเสียงสนทนากล่าวขึ้นอย่างช้าๆและในที่สุดพวกเขาเริ่มถกเถียงกันอย่างดุเดือด สวรรค์ บ้าไปแล้ว มือสังหารจากอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์ถูกสังหารจนหมดสิ้น นั่นคือสามีขององค์หญิง ราชบุตรเขยแห่งราชวงศ์เทพงั้นหรือ เขา เขาผู้นั้น ปราชญ์ยุทธและจักรพรรดิยุทธหลายร้อยคนกลับถูกเขากลบฝังภายในกระบวนท่าเดียว ราชบุตรเขยแห่งราชวงศ์เทพเพิ่งจะอายุเพียงสามสิบปีเท่านั้น เห็นได้ชัดว่าเขายังเป็นรุ่นเยาว์ แต่ไฉนจึงแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ ปราชญ์ยุทธเขาจักต้องอยู่ในขอบเขตปราชญ์ยุทธอย่างแน่นอน เพราะมีเพียงผู้ฝึกยุทธขอบเขตเดียวกันจึงจะสามารถสังหารกันได้ สวรรค์ บุตรเขยของราชวงศ์เทพอยู่ในขอบเขตปราชญ์ยุทธ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมองค์หญิงถึงแต่งงานกับคนผู้นี้ ทั้งพรสวรรค์และความแข็งแกร่งของเขา ผู้ฝึกยุทธที่เป็นความภาคภูมิแห่งสวรรค์ยังมิอาจเทียบเทียมได้เลย อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ งานเลี้ยงแห่งเทพขนนกตกอยู่ในความโกลาหลไม่รู้จบ สายตานับไม่ถ้วนจับจ้องมายังหนิงฝานราวกับว่าเขาคือบุคคลเดียวที่ยืนอยู่ในจุดสูงสุดของโลก ทว่าหนิงฝานไม่คิดสนใจคำเยินยอเหล่านั้น หากไม่ใช่เพราะหลัวชิงเซียนเขาคงไม่ได้รับความสนใจเช่นนี้ ตูมทว่าในขณะที่หนิงฝานกำลังจะนั่งลง คำสาปอมตะในร่างกายพลันระเบิดออกมาเพราะการโจมตีเมื่อครู่นี้ พลังที่น่าสะพรึงกลัวแห่งรากทองคำอันไร้สิ้นสุดยื่นออกจากร่างกายของเขาและแทรกซึมผ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า เฮ้อทุกครั้งที่ข้าเคลื่อนไหวมันจะกระตุ้นให้คำสาปอมตะทำงานลำบากไม่น้อยเลย เมื่อคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้หนิงฝานพลันส่ายศีรษะเล็กน้อยแต่ไม่ได้สนใจมันนัก ทว่าอย่างที่ทุกท่านทราบเมื่อได้เห็นเช่นนี้เสียงที่เคยดังอื้ออึงในคราวแรกพลันเงียบลงในบัดดล นั่นมันคำสาปอมตะตอนที่ห้าสิบสองความโกลาหลภายในงานเลี้ยงเทพขนนกภัยพิบัติคืบคลาน ทันทีที่ฝูงชนมองเห็นคำสาปอมตะพลุ่งพล่านออกจากร่างกายของหนิงฝานเสียงสนทนาที่ตื่นเต้นก่อนหน้าพลันเงียบลงในบัดดล ใบหน้าของทุกผู้คนบิดเบี้ยวเป็นอย่างยิ่งเออนี่ใช่คำสาปอมตะในตำนานหรือไม่ คำสาปอมตะมันคือคำสาปอมตะจริงๆข้าเคยได้ยินข่าวลือมาก่อน ราชบุตรเคยถูกคำสาปอมตะจริงหรือนี่เรื่องนี้มัน ผู้ใดก็ตามที่ถูกคำสาปอมตะต่อให้เป็นอมตะที่แท้จริงก็ย่อมสูญสลายบุตรเขยผู้นี้จะต้องพิการกลายเป็นผักในภายภาคหน้าเพราะเขาถูกคำสาปอมตะเข้าแล้ว เฮ้อข้าอุตส่าห์คิดว่าราชบุตรเขยแห่งราชวงศ์เทพขนนกที่เป็นปราชญ์ยุทธตั้งแต่วัยเยาว์มีหนำซ้ำยังมากด้วยพรสวรรค์คืออัจฉริยะไร้ผู้ใดเทียบและอนาคตภายภาคหน้าของเขาช่างสดใสยิ่งนักทว่าเวลานี้เขาเป็นได้เพียงแค่เศษขยะที่ไร้ประโยชน์เสียอย่างนั้น น่าเศร้ายิ่งนักเขาอุตส่าห์มีพรสวรรค์ที่ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมได้ อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่แววตาที่เคยเปล่งประกายของผู้คนพลันดับวูบลงในทันที หลายๆคนถอนหายใจพร้อมกับส่ายศีรษะหนิงฝานเจ้าไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ ในเวลานี้หลัวชิงเซียนพลันรีบรุดเข้ามาหาชายหนุ่มแววตาคู่งามเต็มไปด้วยความกังวลขณะเดียวกันดวงหน้างามพิลาสนั้นก็เผยความรู้สึกผิดออกมา นางรู้ว่าหากตนไม่ร้องขอให้หนิงฝานเคลื่อนไหวคำสาปอมตะนี้จะไม่ปรากฏขึ้นมาแน่นอน ในความคิดของนางทุกครั้งที่คำสาปอมตะปะทุออกมาพลังชีวิตของหนิงฝานจะลดลง ที่รักของข้าเจ้าไม่ต้องกังวลไปข้าสบายดีหนิงฝานหัวเราะเบาๆพร้อมกล่าวคำอย่างผ่อนคลาย อย่างไรก็ตามยิ่งหนิงฝานเผยท่าทีเช่นนี้หลัวชิงเซียนยิ่งกังวลใจมากขึ้นเท่านั้นและใบหน้าที่รู้สึกผิดอยู่แล้วก็ยิ่งย่ำแย่ขึ้นไปอีก เมื่อเห็นนางทำหน้าเช่นนั้นหนิงฝานพลันเผยรอยยิ้มประหลาดก่อนจะเปลี่ยนหัวข้อการสนทนาไม่ต้องห่วงข้าหรอกรีบไปดูบิดาของเจ้าก่อนเถิด เขาไม่ได้รับบาดเจ็บอันใดมากหรอกอย่างไรก็ไม่ตายตกแน่นอน แม้หลัวชิงเซียนจะกล่าวเช่นนั้นทว่าสายตาของนางก็ยังแอบชำเลืองมองอยู่ พรึบพรึบพรึบในตอนนี้เองขันทีเว่ยเว่ยเสวียนอวีเฉิงและคนอื่นๆก็รีบรุดเข้าไปหาหลินไทซู ฝ่าบาทพระวรกายเป็นอย่างไรบ้างพะยะค่ะฝ่าบาทกระหม่อมไม่อาจปกป้องท่านได้กระหม่อมสมควรตาย ฝ่าบาทโปรดลงโทษกระหม่อมด้วยพะยะค่ะทันทีที่ทั้งสามเข้ามาถึงพวกเขาก็คุกเข่าลงอย่างหวาดกลัวมีเพียงหนิงฝานกับหลัวชิงเซียนเท่านั้นที่ยังคงยืนอยู่ขณะที่ทุกคนในงานเลี้ยงต่างคุกเข่าลงพร้อมกับกล่าวตะโกนเพื่อขอให้หลินไทซูลงโทษทัน ท้ายที่สุดแล้วทุกผู้คนที่อยู่ตรงนั้นยกเว้นหนิงฝานล้วนแต่ถูกพิษร้ายเล่นงานจนไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ทว่าในเวลานี้หลินไทซูไม่คิดสนใจผู้อื่น อ่ะทุกคนแค่คาดเดาว่าหลินไทซูเพียงสงบนิ่งก่อนจะระเบิดความโกรธออกมาแต่เขากลับกระอักโลหิตคำใหญ่ออกมาโลหิตเหล่านั้นแห้งกรังและเป็นสีเหลืองไม่ใช่สีแดงอย่างที่ควรเป็น ฝ่าบาททุกคนตื่นตระหนกกลับหลังจากหลินไทซูกล่าวออกมาหนึ่งคำเขาก็สิ้นสติไปในทันที ฝ่าบาทหมดสติรีบพาพระองค์เสด็จกลับเร็วเข้า มาช่วยข้าเร็วอัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่เมื่อเห็นหลินไทซูหมดสติไปงานเลี้ยงเทพขนนกก็ตกอยู่ในความโกลาหลอีกครั้งไม่มีผู้ใดคาดคิดว่าหลินไทซูที่ไม่ได้รับบาดเจ็บจะหมดสติไปง่ายดายเช่นนี้ เมื่อเห็นสถานการณ์กลายเป็นแบบนี้แม้ก่อนหน้าหลัวชิงเซียนจะแสร้งทำเป็นไม่สนใจแต่เวลานี้นางถึงกับเก็บอาการห่วงใยไว้ไม่มิด เขาเกิดอะไรขึ้นกับเขาเขาไม่ได้บาดเจ็บมิใช่หรือหนิงฝานทำได้เพียงถอนหายใจก่อนจะกล่าวคำเบาภรรยาข้าเอาละถึงเวลากล่าวความจริงกับเจ้าแล้วเมื่อสามเดือนก่อนข้าเห็นว่าทั้งโลหิตและพลังวิญญาณฟ้าดินของบิดาเจ้ามาถึงจุดที่ใกล้สูญสิ้นเต็มทีและเวลานี้หายนะของเขาก็มาถึงแล้วเขาไม่อาจต้านทานมันได้อีกต่อไป ว่าอย่างไรนะเป็นไปไม่ได้เขาคือเทพขนนกอันดับต้นๆของปราชญ์ยุทธซ้ำยังมีปราณมังกรม่วงอยู่ในครอบครองเพราะอย่างนั้นเขาสมควรมีอายุยืนกว่า สองพัน ปีแต่เวลานี้เขาขึ้นครองบัลลังก์ได้เพียงแปดร้อยปีเท่านั้นมันจะเป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะต้องจบชีวิตลง หลัวชิงเซียนกล่าวอย่างไม่คิดเชื่อข้าก็ไม่ทราบรายละเอียดนักแต่ความตายมาเยือนชีวิตของเขาแล้วหนิงฝานส่ายศีรษะก่อนจะมองหลัวชิงเซียนด้วยใบหน้าว่างเปล่าเขาสวมกอดร่างบางในทันทีพร้อมกับกล่าวปลอมประโลมไปเถิดไปหาเขากัน จุลภาค เมื่อหลินไท่ซูหมดสติกระทันหันงานเลี้ยงเทพขนนกจำต้องยุติลงด้วยเหตุนี้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงเทพขนนกก็แพร่กระจายออกไปพร้อมกับผู้คนในงาน ข่าวนี้แพร่สะพัดออกสู่ภายนอกครอบคลุมทั้งสามพันดินแดน และแม้กระทั่งชายแดนของอาณาจักรก็ยังทราบเรื่องราวเหล่านี้ เฮ้ย เจ้าได้ยินข่าวหรือไม่ว่ามือสังหารแห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์ปรากฏตัวที่งานเลี้ยงเทพขนนก ข้าได้ยินเรื่องนี้แล้วและข้าก็ได้ยินมาด้วยว่าอดีตปรมาจารย์แห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์วางแผนเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่ครึ่งปีก่อน มิหนำซ้ำยังร่วมมือกับสายลับของตำหนักชั้นในเพื่อวางยาพิษผู้ฝึกยุทธทั้งหมด ทำให้ปราชญ์ยุทธภายในตำหนักถึงกับมิอาจใช้พลังยุทธได้เพราะถูกพิษสกัดมังกร กระทั่งจักรพรรดิเทพขนนกยังเกือบต้องตายตกภายใต้คมกระบี่ของมือสังหาร สวรรค์แล้วเกิดสิ่งใดขึ้นหลังจากนั้น เรื่องราวต่อจากนั้นน่าตื่นเต้นยิ่งกว่านี้อีก องค์หญิงแห่งราชวงศ์เทพมีพระสวามีแล้ว และเขาก็มีนามว่าหนิงฟานบุรุษผู้นี้อายุเพียง สามสิบ ปีแต่กลับอยู่ในขอบเขตปราชญ์ยุทธแล้ว ไม่เพียงเท่านั้นเขายังสังหารศัตรูทั้งหมดด้วยกระบวนท่าเดียว รวมถึงอดีตปรมาจารย์แห่งอาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นกัน โอ้ ปราชญ์ยุทธในวัย สามสิบ พรสวรรค์ของราชบุตรเขยผู้นี้ช่างน่าเกรงขามยิ่งนัก ทว่าช่างน่าเสียดายเหลือเกินราชบุตรเขยผู้นี้ตกอยู่ภายใต้คำสาปอมตะ มันเป็นคำสาปที่สามารถทำลายล้างอมตะได้ ว่าอย่างไรนะ คำสาปอมตะ น่าสงสารเสียจริงหากตกอยู่ภายใต้คำสาปอมตะต่อให้มากพรสวรรค์เพียงใดก็ไม่ต่างอะไรจากเศษขยะ ไม่เพียงแต่ราชบุตรเขยจะไร้ประโยชน์แต่ดูเหมือนองค์จักรพรรดิก็มิใช่จะดีไปกว่ากัน เจ้าว่าอย่างไรนะ องค์จักรพรรดิเทพขนนกสิ้นชีพแล้วหรือ หรือราชวงศ์เทพขนนกกำลังตกที่นั่งลำบากแล้ว อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ เรื่องราวภายในงานเลี้ยงเทพขนนกแพร่กระจายไปทั่ว และผู้คนทั่วแผ่นดินก็กำลังกล่าวถึงเรื่องนี้ อย่างไรแล้วเรื่องราวภายในงานเลี้ยงก็เผยสิ่งที่หมักหมมออกมาสู่โลกภายนอกจนหมดสิ้น ณ พระราชวังเทพขนนกตำหนักวังมังกรแท้จริง ในขณะนี้ที่ด้านนอกของห้องโถงใหญ่มีผู้คนจำนวนมากมารวมตัวกัน ทั้งองค์ชายและเหล่านางสนมรวมถึงข้าราชบริพารแม่ทัพนายกองและคนอื่นๆ ในหมู่คนเหล่านี้บางคนเผยความกระวนกระวายออกมาบางคนถอนหายใจบางคนไร้ซึ่งอารมณ์ทั้งหมดล้วนมีสีหน้าที่แตกต่างกันไป หนิงฝานและหลัวชิงเซียนก็ยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขาเหล่านั้นด้วย ภายในห้องโถง บนเตียงไม้จันทร์ที่แข็งแกร่งมีร่างซีดเซียวของหลินไท่ซูนอนอยู่ และในตอนนี้หมอหลวงกำลังตรวจสอบชีพจรของเขาอยู่ ปราชญ์ยุทธหกคนยืนอารักษ์อยู่รอบเตียง ในหมู่คนเหล่านี้มีขันทีเว่ยเว่ยเสวียนและอวีเฉิงรวมอยู่ด้วย เป็นอย่างไรบ้าง เมื่อหมอหลวงหยุดมือทุกคนก็รีบกล่าวถามทันที หมอหลวงส่ายศีรษะพร้อมกล่าวคำ โลหิตเหือดแห้งจิตวิญญาณเหี่ยวเฉาแม้ข้าจะมีใจอยากรักษาแต่ก็มิอาจฝืนชะตาจากสวรรค์ได้ ใบหน้าของขันทีเว่ยและคนอื่นๆเผยความหนักอึ้งออกมาอันที่จริงสิ่งนี้ไม่จำเป็นต้องให้หมอหลวงกล่าวคำเลยก็ย่อมได้ เพราะเวลานี้ร่างกายของหลินไท่ซูไร้ซึ่งปราณมังกรม่วงอีกต่อไปแล้ว พวกเขามองเห็นความจริงที่ซุกซ่อนอยู่ภายในได้อย่างง่ายดาย เป็นจริงอย่างที่หมอหลวงกล่าวคำ หลินไท่ซูกำลังมาถึงจุดจบของชีวิตแล้ว องค์จักรพรรดิเพิ่งขึ้นครองบัลลังก์ได้เพียงแปดร้อยปี ตามตำนานแล้วปราชญ์ยุทธย่อมมีเส้นทางชีวิตอันยาวนาน แต่เหตุใดพระองค์จึงตกอยู่ในสภาพแห้งเหี่ยวได้ ขันทีเว่ยกับคนอื่นๆมองหน้ากันอย่างไม่เข้าใจ แค่แค่ในเวลานี้เองหลินไท่ซูพลันตื่นขึ้นพร้อมกับไอออกมาเบาๆ ฝ่าบาท ฝ่าบาทตื่นแล้ว ขันทีเว่ยและคนอื่นๆรีบรุดเข้าไปใกล้ ถอยออกไป หลินไท่ซูบอกให้หมอหลวงถอยออกไปพร้อมกับถอนหายใจยาว เฮ้อ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วสินะแม้ข้าอยากจะปิดบังเพียงใดก็คงทำไม่ได้แล้ว หลังจากนั้นเขาก็เอ่ยปากเล่าเรื่องแม่มดที่ลอบทำร้ายในเวลานั้น เป็นเพราะนางแม่มดนั่น ขันทีเว่ยและคนอื่นๆเผยสีหน้ามืดมนพวกเขาไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าแม่มดนั่นไม่เพียงแต่จะสังหารมารดาของหลัวชิงเซียนเท่านั้น แต่ยังทำให้องค์จักรพรรดิแห่งราชวงศ์เทพขนนกต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ด้วย เฮ้อ ข้าเสียใจจริงใจจริง ใบหน้าของหลินไท่ซูเผยความสำนึกผิดออกมา จากนั้นแววตาพยัคฆ์ก็สงบนิ่งก่อนจะกล่าวคำ ข้าคิดเรื่องนี้มานานแล้วแม่มดผู้นั้นไม่สมควรเป็นคนธรรมดาไปได้ นางจักต้องเป็นจิ้งจอกเก้าหางที่มีความเชี่ยวชาญด้านมนต์เสน่ห์ มิฉะนั้นข้าคงไม่ตกต่ำได้ถึงเพียงนี้ จิ้งจอกเก้าหาง หรือว่าคือ ราชวงศ์เทพหมื่นอสูร เมื่อได้ยินเช่นนั้นทุกคนพลันตื่นตระหนกในทันที ราชวงศ์เทพหมื่นอสูรนั้นไม่ต่างอะไรจากราชวงศ์เทพขนนก นี่คือราชวงศ์เทพสูงสุดที่ปกครองเหล่าอสูรนับร้อยล้านตน ความแข็งแกร่งของพวกมันย่อมไม่อาจประเมินค่าได้ ควรเป็นเช่นนั้น และไม่ใช่เพียงราชวงศ์เทพหมื่นอสูรเท่านั้น ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีการต่อต้านราชวงศ์เทพขนนกของข้ามากยิ่งขึ้น ข้าสัมผัสได้ว่ายังมีเงาของราชวงศ์ผานอู่และเทพเร้นลับทั้งแปด อย่างเช่นวันนี้ที่เราต้องเผชิญคือพิษสกัดมังกรที่มีต้นกำเนิดจากเทพเร้นลับทั้งแปด หลินไท่ซูอธิบาย ผานอู่ เทพเร้นลับทั้งแปด หมื่นอสูร เมื่อได้ยินชื่อเหล่านี้ทุกคนล้วนเผยสีหน้าเคร่งขรึมทันที เพราะดินแดนที่ปกครองโดยราชวงศ์ยิ่งใหญ่ทั้งสามนี้ ความแข็งแกร่งของพวกมันไม่ด้อยไปกว่าราชวงศ์เทพขนนกแม้แต่น้อย หรืออาจจะแข็งแกร่งกว่าด้วยซ้ำ พวกเจ้ายังจดจำคำทำนายของราชวงศ์เทพขนนกได้หรือไม่ หลินไท่ซูกล่าวขึ้นอีกครั้งแล้วคำพูดนี้ก็สร้างความตื่นตระหนกให้กับทุกคน วันก่อตั้งราชวงศ์เทพขนนกตามตำนานเล่าขานว่ามีจำนวนทวยเทพที่เสด็จลงจากสวรรค์ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน องค์ ในเวลานั้นร่ำลือกันว่าความรุ่งเรืองของราชวงศ์เทพขนนกจะยืนยาวกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ปี ตอนนี้เวลาก็ผ่านมาเนิ่นนานแล้ว ราชวงศ์เทพขนนกของข้าดำรงอยู่มานานกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ปี อีกเพียงเล็กน้อยก็จะครบเวลาแล้ว หลินไท่ซูถอนหายใจแววตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความกังวล เรื่องนี้ทุกคนไม่กล้ากล่าวตอบคำพูดในปากราวกับหนักอึ้งขึ้นมาจนไม่อาจเอื้อนเอ่ยวาจาใดออกไป แล้วในเวลานี้หลินไท่ซูก็กล่าวขึ้นอีกครั้ง ไม่ว่าจำนวนเทพเจ้าที่เสด็จลงมาจากสวงสวรรค์จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ความจริงในวันนี้คืออำนาจของราชวงศ์เทพขนนกนั้นด้อยลงทุกๆวันและดูเหมือนว่าช่วงเวลาสุดท้ายของราชวงศ์เทพขนนกกำลังจะเผชิญหน้ากับหายนะ ตอนที่ ห้าสิบสาม คำสั่งองค์จักรพรรดิเทพขนนกจุดเริ่มต้นของความวุ่นวาย รีไร เมื่อได้ยินเช่นนั้นขันทีเว่ยและคนอื่นๆก็ยิ่งมีสีหน้าที่เคร่งขรึม พวกเขาทราบดีว่าสิ่งที่องค์จักรพรรดิกล่าวออกมานั้นเป็นความจริง เพราะหลินไท่ซูเป็นเพียงผู้เดียวที่มีอำนาจมากที่สุดภายในราชวงศ์เทพขนนก หากหลินไท่ซูล้มลงราชวงศ์เทพขนนกจะต้องตกอยู่ในความวุ่นวายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนแน่นอน ยิ่งถ้าสามราชวงศ์นั้นร่วมมือกัน ย่อมไม่อาจจินตนาการได้เลยว่าราชวงศ์เทพขนนกจะประสบกับเพศภัยเช่นไร ฝ่าบาทมันจะต้องมีวิธีรักษาพระวรกายของพระองค์อย่างแน่นอน ราชวงศ์เทพขนนกของพวกเราทั้งทรงพลังและยิ่งใหญ่ ซ้ำยังมีทรัพยากรอยู่มากมายมันเป็นไปได้หรือว่าจะไม่มีหนทางช่วยเหลือองค์จักรพรรดิได้เลย ฝ่าบาทหากเพื่อราชวงศ์เทพขนนกแล้วพวกกระหม่อมล้วนยินดีที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อยืดอายุขัยของท่าน อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ ในเวลานี้เองกลุ่มปราชญ์ยุทธที่นำโดยขันทีเว่ยคุกเข่าลง หลินไท่ซูเห็นเช่นนั้นก็ส่ายศีรษะพร้อมกล่าวต่อมิจำเป็นข้ารู้จักร่างกายของข้าดีแอและมันไม่มีวิธีรักษาอื่นแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้นขันทีเว่ยและทุกคนต่างเผยสีหน้าเศร้าโศกออกมา อย่าได้สิ้นหวังไปข้าย่อมไม่คิดที่จะนั่งรอความตาย ในฐานะองค์จักรพรรดิเทพข้าผู้นี้ขอสัตย์สาบานต่อหน้าฟ้าดินนะว่า จากนี้ไปข้าจะปิดด่านฝึกตนอย่างสันโดษ หากข้าสามารถทะลวงเข้าสู่เก้ามหาขอบเขตแห่งเทพยุทธ์ได้ ข้าอาจจะได้รับชีวิตใหม่แต่หากไม่แล้ว แววตาของหลินไท่ซูเผยความหดหู่และเขาก็หยุดพูดไปครู่หนึ่ง แล้วทั้งห้องโถงก็ตกอยู่ในความเงียบ ทว่าขณะนั้นเองจู่ๆหลินไท่ซูก็กล่าวขึ้นมาอีกครั้ง ขันทีเว่ยร่างราชโองการตามความประสงค์ของข้า รับทราบพะยะค่ะ แม้ขันทีเว่ยมีสีหน้าโศกเศร้าแต่ยังคงน้อมรับคำสั่งอย่างเคร่งครัด ตามความประสงค์ของข้าหลังจากที่ข้าเริ่มปิดด่านฝึกตนไปแล้ว ราชวงศ์เทพขนนกย่อมตกอยู่ในความวุ่นวายอย่างถึงที่สุด อีกทั้งตอนนี้ราชวงศ์เทพยังมิเคยสถาปนาองค์รัชทายาท ในบรรดาบุตรและธิดารวมถึงพระราชนัดดาทั้งหมดของข้า ผู้ใดก็ตามที่สามารถสยบความวุ่นวายทั้งหมดให้กับราชวงศ์เทพขนนกได้ สามารถเป็นผู้พิทักษ์เทพที่มากความสามารถ และสร้างความรุ่งเรืองให้แก่ราชวงศ์ได้อย่างมั่นคง คนผู้นั้นจะได้สืบทอดบัลลังก์มังกรแห่งราชวงศ์เทพของข้า และถือเป็นจักรพรรดิองค์ต่อไป จุดๆๆไม่นานหลังจากนั้นที่ด้านนอกของตำหนักวังมังกรแท้จริง เมื่อเห็นขันทีเว่ยกับเหล่าปอราชยอยุทธเดินออกมากลุ่มองค์ชายและคนอื่นๆก็รีบรุดเข้าไปหาทันที องค์จักรพรรดิมีพระราชโองการ ทันทีที่ขันทีเว่ยตะเบงเสียงดัง ทุกๆคนก็คุกเข่าลงโดยพลัน แล้วขันทีเว่ยก็เริ่มอ่านพระราชโองการ ว่าอย่างไรนะ องค์จักรพรรดิเทพจะปิดด่านฝึกตน ราชวงศ์เทพขนนกจะต้องตกอยู่ในความวุ่นวาย หากผู้ใดในหมู่ทายาทเช่นพวกเราสามารถสยบความวุ่นวายและสร้างความมั่นคงให้แก่ราชวงศ์เทพขนนกได้ ก็จะได้เป็นผู้ขึ้นครองบัลลังก์คนต่อไป ทันทีที่พระราชโองการถูกประกาศออกมา ไม่ว่าจะเป็นผู้ใดก็ล้วนแล้วแต่เปลี่ยนสีหน้าทุกคน และไม่มีใครทราบว่าพวกเขากำลังคิดสิ่งใดอยู่หนิงฝานส่ายศีรษะเล็กน้อยแน่นอนว่าไม่มีผู้ใดมองเห็นการกระทำนี้ทว่าภายใต้เนตรสลายภาพลวงตาสีหน้าลับๆที่ผู้คนแสดงออกมาล้วนแต่ถูกเขามองเห็นทั้งสิ้น มีบางคนที่รู้สึกเสียใจอย่างแท้จริง แต่หลายคนก็ลอบยินดีบ้างก็ภูมิใจและบางคนถึงกับเย้ยหยันหนิงฝานทราบดีว่าสาเหตุที่หลินไท่ซูตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ย่อมต้องเกี่ยวข้องกับใครบางคนในสถานที่แห่งนี้แน่นอน แต่เขาไม่คิดสนใจมันมากนัก สุดท้ายแล้วชายหนุ่มก็ทำได้เพียงถอนหายใจ ราชวงศ์นั้นมีศัตรูในที่ลับมากมาย และผู้ใกล้ชิดขององค์จักรพรรดิย่อมตกเป็นเป้าหมายโดยง่าย หลังจากราชโองการถูกประกาศออกไปแล้ว หลินไท่ซูก็ไม่ได้เอ่ยสิ่งใดไว้อีก เขามุ่งตรงเข้าสู่ด้านในสุดของวังและปิดด่านฝึกตนตามที่กล่าวไว้ ฝูงชนที่อยู่ด้านนอกของวังมังกรแท้จริงพากันแยกย้ายกลับออกไป หนิงฝานและหลัวชิงเซียนเองก็กลับตำหนักองค์หญิงด้วยเช่นกัน ระหว่างทางนั้นหลัวชิงเซียนเผยความกังวลออกมาอย่างชัดเจน แม้ภายนอกนางจะดูเกลียดชังหลินไท่ซู แต่ความจริงแล้วนางคือบุคคลที่ห่วงใยเขามากที่สุดภายในพระราชวังแห่งนี้ ภรรยาเจ้าไม่ต้องเป็นกังวลมากเกินไป บิดาของเจ้าถือเป็นบุรุษผู้องอาจอย่างแท้จริง เขากำลังต่อกรกับสวรรค์เราควรจะภาวนาให้เขาทำสำเร็จ หนิงฝานใช้โอกาสนี้กล่าวปลอบนาง เฮ้อหลัวชิงเซียนคล้ายกับมีคำพูดมากมาย แต่สุดท้ายแล้วนางเลือกที่จะถอนหายใจออกมา อู้ม ตอนนี้เองจู่ๆคำสาปอมตะในร่างของหนิงฝานก็ปะทุขึ้นอีกครั้ง เมื่อเห็นเช่นนี้หลัวชิงเซียนจึงกลับมากังวลเรื่องของหนิงฝานต่อ จวบจนถึงวันนี้ในบรรดาสามคนที่นางรักมากที่สุด คนหนึ่งตายตกไปแล้วอีกคนกำลังอยู่ระหว่างเส้นทางแห่งความตาย ส่วนอีกคนนั้นอยู่ระหว่างความเป็นและความตาย แต่ถึงกระนั้นหนิงฝานคือคนผู้เดียวที่อยู่ข้างกายนางในตอนนี้หนิงฝานรอข้าก่อนเถิดข้าจะหาวิธีแก้ไขคำสาปอมตะให้เจ้า และข้าจะไม่มีวันยอมปล่อยให้เรื่องราวเป็นไปเช่นนี้ ไม่มีทางเป็นอันขาด หลัวชิงเซียนกล่าวออกมาด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเป็นที่สุด นางไม่คิดรอฟังคำของหนิงฝานแม้แต่น้อย หันหลังกลับและหายไปจากตำหนักองค์หญิงอย่างรวดเร็ว ภรรยาผู้โง่เขลาของข้า คำกล่าวนั้นเอ็นดูนางถึงที่สุดหนิงฝานเผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์สวนทางกับในใจที่รู้สึกอบอุ่นอย่างสิ้นเชิง สามีคนนี้จะขอสิ่งใดได้อีกเขามีภรรยาผู้นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับชีวิตนี้เมื่อหลังจากหลินไท่ซูละทิ้งตำแหน่ง ดูท่าว่าเมืองเทพขนนกถึงคราวต้องประสบกับปัญหาแล้วสินะ ชายหนุ่มทอดถอนหายใจแต่สุดท้ายก็เผยรอยยิ้มพร้อมกับกล่าวต่อ แต่นั่นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้าเสียหน่อย ข้าสมควรอยู่ที่ตำหนักองค์หญิงและลงชื่อเข้าใช้ต่อไป รีบเป็นอมตะโดยเร็วคือสิ่งสำคัญที่สุด จุลภาค ข่าวคราวเรื่องการปิดด่านฝึกตนของหลินไท่ซูแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว และผลกระทบที่เกิดขึ้นก็ไม่น้อยไปกว่าความวุ่นวายในงานเลี้ยงเทพขนนก ณ จวนแห่งหนึ่งในเมืองเทพ ภายในจวนกลางห้องที่มืดสลัวมีชายผู้หนึ่งในชุดอาภรณ์สีดำนั่งอยู่ ทว่าไม่อาจมองเห็นใบหน้าได้ชัดเจนนักในเวลานี้มีเสียงกล่าวดังขึ้นมาว่า อาณาจักรสุริยันศักดิ์สิทธิ์ล้มเหลว และทุกสิ่งที่วางเอาไว้ก็พังไม่เป็นท่า ซ้ำยังเกิดเรื่องไม่คาดคิดคิดไม่ถึงเลยจริงๆว่าราชบุตรเขยของราชวงศ์เทพขนนกที่มีนามว่าหนิงฝานจะอยู่ในขอบเขตปราชญ์ยุทธไม่เป็นไร แม้ราชบุตรเขยหนิงฝานผู้นั้นจะเป็นผู้ฝึกยุทธในขอบเขตปราชญ์ยุทธแต่เขาถูกคำสาปอมตะเล่นงานแล้ว วันใดวันหนึ่งขอบเขตของเขาจะลดลงจนกลายเป็นขยะไร้ประโยชน์ นั่นไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลอีกต่อไปอืมไม่จำเป็นต้องสนใจชายที่พิการไปแล้วเช่นนั้น ถึงแผนการนี้จะล้มเหลวและไม่สามารถสังหารหลินไท่ซูได้ แต่สุดท้ายแล้วยังคงทำให้เขาต้องปิดด่านฝึกตน แน่นอนว่าเก้าในสิบล้วนแต่ตายตกในระหว่างทางทั้งสิ้นในความของคิดข้าแผนการลอบสังหารภายในงานเลี้ยงไม่ถึงกับล้มเหลวเสียทีเดียว ตอนนี้หลินไท่ซูนับว่าเป็นคนตายไปแล้ว เราเพียงแค่ต้องเติมเชื้อไฟลงไป เช่นนั้นแล้วราชวงศ์เทพขนนกก็จะต้องตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อราชวงศ์เทพขนนกตกอยู่ในความวุ่นวาย ความมั่นคงและมั่งคั่งของราชวงศ์เทพขนนกในช่วงสองสามทศวรรษที่ผ่านมาก็จะสูญสลายสิ้น แล้วสมบัติภายในราชวงศ์ทั้งหมดก็จะตกเป็นของกองกำลังเบื้องหลังเช่นพวกเรา ห้าห้า ห้าห้าห้า เสียงหัวเราะอันบ้าคลั่งดังขึ้นภายในห้องแห่งความมืด จุลภาค วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนับตั้งแต่งานเลี้ยงจบลงเวลาก็ล่วงเลยมาครึ่งปีได้แล้วในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาราชวงศ์เทพขนนกทั้งหมดคล้ายถูกคลื่นมหานทีถาโถม ทั้งหมดล้วนตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย ทั้งอัครเสนาบดีกองทัพผู้อาวุโสระดับสูงและเหล่าขุนนางหลายคนพบเจอกับอุบัติเหตุเลวร้ายบ่อยครั้ง บางคนถูกลอบสังหาร บางคนถูกวางยากระทั่งถูกสังหารทั้งครอบครัวก็ยังมี แม้จะมีองครักษ์เทพผู้พิทักษ์คอยดูแลลาดตระเวนทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงมีปราชญ์ยุทธเช่นเว่ยเสวียนและอวีเฉิงคอยดูแล แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังเผลอหลงกลตัดศีรษะใครบางคนด้วยแรงจูงใจซ่อนเร้น นี่เพราะภายในเมืองเทพขนนกแห่งนี้ยิ่งใหญ่เกินไป ความโกลาหลจึงปรากฏขึ้นในทุกหนแห่ง สิ่งนี้ทำให้ผู้คนในเมืองเทพขนนกพากันตื่นตระหนกและพวกเขารู้สึกได้ถึงความไม่มั่นคงในจิตใจ คล้ายพายุกำลังจะมาลมจึงกระโชกแรงทวีคูณ ผู้คนในราชวงศ์เทพทุกคนตกอยู่ในสภาวะโศกเศร้าขณะบังเกิดลมพายุนี้ ภายในพระราชวังเทพขนนกมีการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดซ้ำยังมีปราชญ์ยุทธหลายคนปรากฏตัวตลอดวันตลอดคืนสถานที่แห่งนี้จึงสงบกว่าโลกภายนอกมาก เป็นเวลากว่าครึ่งปีแล้วที่หนิงฝานรับฟังเรื่องราวโลกภายนอกเขายังอยู่ภายในตำหนักชั้นในด้วยความผ่อนคลายและลงชื่อเข้าใช้เพื่อฝึกฝนอย่างต่อเนื่องในทุกวัน เนื่องจากพระราชวังเทพขนนกมีขนาดใหญ่มากเขาจึงออกสำรวจและได้รับสมบัติจากการลงชื่อเข้าใช้มากมาย ตำหนักวังมังกรแท้จริงลงชื่อเข้าใช้ได้รับปราณมังกรแท้จริง วังเฟื่องงอหมิงลงชื่อเข้าใช้ได้รับปีกของอมตะ สวนดอกไม้ราชวงศ์ลงชื่อเข้าใช้ได้รับดอกไม้วิญญาณปฐมสวรรค์ศาลาหยินหยางลงชื่อเข้าใช้ได้รับเคล็ดทวีหยินหยาง จุลภาค จากรางวัลที่ได้รับอย่างสม่ำเสมอ ในเวลานี้เองหนิงฝานจึงสามารถทะลวงเข้าสู่ขอบเขตปราชญ์ยุทธระดับสวรรค์ขั้นสามได้อย่างรวดเร็ว